วันนี้เรามาทำความรู้จัก เคสหนึ่งครับ ซึ่งเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ เราขับไปดีครับ รถเสียหลัก เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น และบังเอิญโชคร้ายครับ เราพลาดครับไปชนเสาไฟฟ้าครับหักครับ หรือเซหรือเสียหายครับผม ถามว่าเคสเนี้ย มีค่าใช้จ่ายแพงไหม เสาไฟฟ้าหักอะอยากชนไฟฟ้าเล่นประมาณเนี้ยอย่างที่สองคืออะไรครับ ถ้าหากว่าชนเสาไฟฟ้า ประกันใคร จ่ายค่าเคลมเสาไฟฟ้าให้เราไหม ครับผมคลิปนี้มีคำตอบครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดติดตามช่อง Rukby Variety เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับสวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเคสกรณีว่าเมื่อเราขับรถไปแล้วเราเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วเราชนเสาไฟฟ้า เกิดการหักโค่นล้มนะครับชำรุดเสียหายขึ้นมา ถามว่ามีความผิดไหม มีครับความผิดมีแน่นอนครับเพราะว่าเราไปทำลายของทางราชการนะครับก็คือเป็นของการทางนะครับซึ่งเคสกรณีแบบนี้นะครับ เมื่อเราชนเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องพึงระวังคืออะไรครับ เงินครับที่ต้องจ่ายเป็นค่าชดเชยเรื่องอะไรครับเสาไฟฟ้าพัง ครับผม ซึ่ง ก็มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่ 50,000 ถึง 150,000 บาทเลยทีเดียวต่อไฟฟ้าหนึ่งต้นนะครับบางคนก็อาจจะมีตังก็โอ้ไม่เป็นไร ก็ไม่น่าจะแพงมากเท่าไหร่ แต่ก็มูลค่าสูงเหมือนกันนะครับแต่เพื่อนๆพึงอย่าลืมนะครับว่าบังเอิญว่าเราไม่ใช่ชนไฟฟ้าธรรมดาเลยครับบังเอิญเสาไฟฟ้าต้นนั้นดันมีหม้อแปลงด้วยครับ หม้อแปลงไฟคือไงล่ะครับหม้อแปลงไฟเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีเสาไฟฟ้าประเภทแบบว่าเสาสูงๆใหญ่ๆครับอันนั้นเขาเรียกเสาไฟฟ้าแรงสูงแล้วเสาไฟฟ้าประเภทตามบ้านครับอันนั้นเสาไฟฟ้าแรงต่ำครับก็คือใช้ตามบ้านครับผมและมีเสาไฟฟ้าประเภทหนึ่งครับจะสังเกตครับตามเขาเวลาเขาตั้งเนี่ยเขาตั้งตามสี่แยกครับมันก็จะมีอะไรครับมันจะมีหม้อแปลงครับหม้อแปลง เสาต้นนี้มันจะแบบไม่เหมือนชาวบ้านครับมันจะมีเสาตั้งคู่กันอย่างนี้แล้วมีหม้อแปลงตั้งอยู่กลางครับแล้วก็จะมี อะไรอ่ะเหมือนเป็นหีบอะครับ ตั้งอยู่ระหว่างเสาสองต้น นั่นแหละครับเสาต้นนั้นครับเป็นเสาไฟฟ้าที่อะไรครับที่มีหม้อแปลงด้วยครับถ้าหากมีงั้นผมบอกงั้นใช่ไหมครับว่าชนเสาไฟฟ้ามีค่าเสียหายอยู่ระหว่าง 50,000 ถึง 150,000 บาทแต่ถ้าเผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ย ดันแจ็คพอตไปชนเสาไฟฟ้าที่มีหม้อแปลงด้วย เพิ่มเข้าไปอีกเลยครับ 50,000 ครับผมโอ้โหครับยอดทะลุทะลวงเลยครับคราวนี้เหนื่อยเลยครับงานงอก แต่เพื่อนๆต้องอย่าลืมนะครับเมื่อไปชนไปแล้วครับเสาไฟฟ้ามีอะไรครับ สงสัยเลยครับโอ้ยก็แค่นั้นเองแค่ 200,000 โถเงินเล็กน้อยไม่ใช่ครับเพื่อนๆเมื่อไปชนเสร็จปุ๊บยังเหลือครับ AIS ครับ True ครับ DTAC ครับ Cat Telecom ครับ แล้วก็ TOT ครับเพื่อนๆ เป็นไงล่ะครับ ก็ว่าในกลุ่มงานพวกนี้นะครับเขาเอามา ฝากไว้กับเสาไฟฟ้านั่นเองครับ เมื่อชนไปปุ๊บของเขาเสียหายด้วย เพื่อนๆจะต้องทำอะไรครับนี่ครับเบี้ยใบรายทางเพื่อนๆต้องเสียค่าใช้จ่ายให้กับ ผู้ให้บริการแต่ละเจ้าครับ ไม่ว่าจะเป็น AIS DTAC True Cat รวมถึง TOT ครับ ตามที่เขาเรียกร้องมาด้วยนะครับ เพราะว่าค่าความเสียหายเกิดจากที่เราไปชนไฟฟ้า แล้วทำให้ข้าวของเสียหายครับ ซึ่งแยกออกจากประเด็นแรกครับผม ก็แปลว่าอาจจะสูงถึง500,000 บาทเลยทีเดียวครับ จะสูงมากเลยนะครับ แล้วคราวนี้เราไปดูกันครับว่า ถ้าหากชนเสาไฟฟ้าไปปุ๊บเนี่ย ก็คงไม่เป็นไร ก็บอกเลยฮะ เรารวยขับรถเบนซ์ไม่ต้องกังวล ประกันภัยชั้นหนึ่งมีอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลครับ ผมก็จะบอกเพื่อนๆว่า ประกันภัยชั้นหนึ่งเขาจ่ายไหม ชั้นสองล่ะ2 พัด3 3 พัดเขาจ่ายไหม ถ้าประกันภัยชั้นหนึ่งผมก็บอกว่า จ่ายครับเขาจ่ายแน่นอนประกันชั้นหนึ่งดีเลิศประเสริฐศรีครับเขาจ่ายแน่นอนครับ แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าเขาจ่ายครับแต่เขาจ่ายแต่แบบไม่เกินวงเงินที่ เราได้ทำการซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งอยู่ แล้วถ้าเกิดเกินกว่านั้นล่ะ แน่นอนครับ รีบโอนไวๆเลยครับ internet banking ครับ เพราะว่าอะไรครับ จ่ายเองไงครับ ที่เหลือครับ ซึ่งเขาก็จะมีการจำกัดไว้อยู่ครับว่าเขาจะรับผิดชอบไม่เกินวงเงินที่เราได้ทำการซื้อประกันภัย ชั้นหนึ่งไว้นะครับ ถ้าเกินกว่านั้นเราต้องจ่ายเอง ส่วนชั้น2 2พัด3 3พัดอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ชั้นหนึ่งเนี่ยเขามีประกันให้พร้อมกับซ่อมรถให้เรา แต่ชั้น2 2พัด3 3พัดเนี่ย เขาไม่ชดใช้ให้นะครับ เพื่อนๆไปชนเสร็จปุ๊บเต็มๆครับเพื่อนๆเสาละล้านก็คงต้องหาเงินเป็นล้านไปจ่ายเขาแล้วครับ หรือว่าต้องผ่อนเอานะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้บอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ว่าการชนเสาไฟฟ้านั้น มีค่าใช้จ่ายสูงเพียงไหนนะครับ และประกันอะไรจ่ายบ้าง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับว่าถ้าหากเราคิดว่า เราอ่ะ จะต้องชนเสาไฟฟ้าแล้วเนี่ย เราคิดไม่ออกว่าเราจะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ย คลิปผมก็แจ้งไปรายละเอียดไปแล้วว่าค่าใช้จ่ายสูงมาก ก็ควรจะคิดให้ดีนะครับ หรือถ้าหากจะชนก็ผมว่าทุ่งนาน่าจะดีกว่า หรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันจริงๆ อันนั้นก็ มันก็เป็นความจำเป็นนะฮะ ก็ต้องคิดให้ดีครับผม ประกันภัยชั้นหนึ่งก็ระวังให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะเข้าใจให้คุณทั้งต้นนะฮะ ต้องเข้าใจด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าหากมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆพร้อมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ